สบายดี LT Vision นักท่องเที่ยวจีนเฮ สายการบิน Lucky Air กลับมาเปิดเที่ยวบินสู่ลาวอีกครั้ง การท่องเที่ยวลาวเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งตั้งแต่ช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบันครับ เนื่องจากนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนิยมเข้ามาท่องเที่ยวในสปป.ลาวเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันครับ การเดินทางด้วยรถไฟลาวจีน และทางอากาศคึกคักเช่นกัน ล่าสุดครับสายการบิน Lucky Air ซึ่งเป็นสายการบินจากคุนหมิง ออกมาประกาศว่าจะกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง โดยเป็นการบินตรงสู่สปป.ลาว โดยจะเริ่มให้บริการตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้ โดยทางบริษัทประกาศว่ามีการวางแผนจะเริ่มเปิดเที่ยวบินแรกในวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคมนี้ ซึ่งจะเป็นการบินตรงมายังหลวงพระบางทุกวันพุธและวันอาทิตย์ ส่วนเที่ยวบินที่จะบินมายังนครหลวงเวียงจันทร์จะบินมาทุกวันจันทร์และวันพุธ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยเทรดเซ็นเตอร์เวียงจันทร์ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี